เอาสักทีนี่เนี่ยอันเนี้ย
อ้วนนี่กล้องนักคัก
ไปลูกก็ลอง
น้องมันห่วง
อืม
มันห่วงกล้องมัน
ใจเย็น
มันบ่ค่อยเบิ่งให้เด้นิ้ว
โอ้ย
โอ
มันติดมัน้
ใจเย็น
ข่อยบ่ได้แหม
ติด
จะตีกันแล้ววะเนี่ย
มาไหมไปลูกก็ โอเค
อันนี้ก็บ่เห็นหน้าคนเลยอันนี้บ่ได้มุมกล้องเลย
แล้วก็ ขึ้นสูงอย่างเดียว
จากซากเยอะ
แล้วเป็นสูงกับขันงั้นข้อเราแห้งอีหลีเลยกับกล่อง
ถ้าเกิด ถ้าเกิดทีมนั้นมาด้วยเป็นยังไง
เนาะ ทีมใหญ่มาบ่มีหม้องอยู่
โอ้ ไม่หมดอยู่เลย
เต็มเนาะแต่แลกลุ้มใจเลย <laughs> กลับมาเขาบ่ได้
ทะเลไทยหลังแล้ว
เขาอะไร
ได้แต่หลังเขาว่าติ
เจ้าไปถ่ายหมองเลย
เขาตั้งหลังคน
แต่หัวคน
ได้แต่หัวเขาว่าติ
ใช่เขาก็เลยยักบอก
อืม
ยกขึ้นสูงๆอะ
จะ
เสีย
เนาะ
ไปอยากไปกับผู้สาวไปอยู่หันเนี่ย
ไป
ต้องยกขึ้นสูงๆ
มันประกาศ
บ่3นาทีเด้อ
จักเป็นอย่างนี้อันนี้เนี่ย
เอา3 นาทีไปเลยอันมันได้เงินน่ะ
<chuckles> บ่ <chuckles> บ่
ยอดหน่อยก็สร้างมันมันได้เงิน
เอามา3 นาทีก็ถึงนาทีเดี๋ยวเขาจัดการของเขาหรอก
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
แม่นยังเพิ่น
มันกลางหัว
ลูกข่อยก็ขอขาดเรียนรอๆแล้วเพิ่นว่า บักอันนี้แหม
มันจมไม่ไหวน่ะคู่เอา
ขอเงินบ่ได้ยังมีครูเอาอยู่บ่เซา บ่จักว่าทำงานอยู่เดะเดี๋ยวนี้
ฮะสวัสดีเจ้น้องครับพี่น้อง
อ่ะมา
FC ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีเจ้น้อง
ครับ
ะ ค่ะ
FC ถ้าเลขวิ่งค่ะเลขวิ่งเจ๊น้องบ่เคยหลุดเลยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
มาไปค่ะงวด
9 งวดหลุดหนึ่งงวด
ก็งวดหลุดงวดหนึ่งงวดนี้มาแล้วจ้ะ
อืม
เขาส่งมาให้แล้ว
ส่งมาให้แต่ว่าบ่จับคู่ให้จ้ะงวดนี้
เขาสร้างมาเนี่ย
<chuckles>
มีแต่เลขฝันเจ๊น้องแม่นบ่
เพิ่นให้ไปจับเอาเอง
เพิ่นให้ไปจับเอาเอง
จ้ะ แม่น
เดี๋ยวเด้อ
ให้หลานไปจับเอาเอง
จ้ะ
ก็มีแต่เลขฝันกับเลขดวงเนาะของเจ๊น้อง
แม่นจ้ะ
ก็เลยมาจับใส่กัน
อันนี้ ชอบส่วนตัวจ้ะมันเป็นความฝันกับเลขดวงจ้ะ แต่ว่าเพิ่นให้แต่เลขวิ่งมาจ้ะงวดนี้เพิ่นบ่จับคู่ให้ จ้ะ
อืม
เลขวิ่งอย่างเดียว
จ้ะ
FC รอเลขวิ่งสายหลุดสายวิ่ง
หลายคนหลายคนเขาก็ถ่ายเลขวิ่งอยู่เลยพี่น้อง
แม่น
ก็เลขวิ่งบ่ทันหลุด เลขวิ่ง10งวดสิหลุดอยู่2งวดที่เหลือก็เข้าอยู่พี่น้อง FC
เป็นหมู่ส่งมาให้บ่ค่ะ
จ้ะเป็นหมู่ส่งมาให้
คือมื้อนี้ปล่อยเลขวิ่งนะคะแต่ว่า คลิปที่ผ่านมาก็ปล่อยไปเบิดแล้วเนาะสำหรับแนวทางของเจน้อง เอาวิ่งตัวใดเจน้องวัดนี้
งวดนี้วิ่ง6กับ7จ้ะ
วิ่ง6กับ7นะคะ
จ้ะ
วิ่ง 6 กับ 7
วิ่ง6กับ7
ค่ะวิ่ง6กับ7กับเลขฝันตัวใดก็เลขฝัน
เลขฝันนี่ ฝันเห็น ทะเบียนรถจ้ะ ฝันว่า ที่แรกน่ะไปจับ พี่นิวน่ะเพิ่นไปจับกระดูกในไห ไหอยู่วัดปู่แก่นจ้ะ
ไห
อืม
เป็นกระดูกคนจ้ะ
ผี
อืม
เพิ่นว่านำไปบอกเลขแหน่เด้อจ้ะ เพิ่นว่า พี่นิวว่า
บอก
บัดนี้บ่ไปนำไปบอกพี่นิวเลยจ้ะ บัดนี้นำมาบอกหนู
อืม
ก็เห็นในความฝันนะจ้ะ ตกค่ำมาฝันว่า พี่นิวน่ะย่างเข้ามาในห้อง ฮอดกลางห้องแล้ว บ่แม่นพี่นิวบัดนี้เปลี่ยน
อืม
แปลงร่างเป็นผู้ชายร่างใหญ่จ้ะคือจั่งผู้ชายแปดศอกสมัยแต่กี้
อืม อืม
เห็นแต่เงาดำดำสูงใหญ่ย่างไปหลังห้องจ้ะบัดนี้
ย่างออกไป
จ้ะ
อืม
ก็เลยตกใจวิ่งลงจากห้องพัก จับมอไซค์เจ้าของได้จ้ะ
อืม
แล้วก็บิดหนีเลยจ้ะ
แล้วความฝันน่ะ
จ้ะ แล้วก็ตื่นจ้ะ
อืมเวลาตีเป็นตัวอะไรบัดนี้
ทะเบียนรถ8433จ้ะ
8433
ก็เลยเป็น843ซะจ้ะ
อืมเอาไงครับคือเลขวิ่งมากกับวิ่งหก
สี่สาม
จ้ะ
วิ่งเจ็ด
แม่น
วิ่งหกวิ่งเจ็ดบัดนี้เลขความฝันกับ8433
จ้ะ
อ่า
พี่น้องไปตัดเหรียญเอา
8433
กลับไปเบิ่งดวงกับหมอดูตาทิพย์เพิ่นว่าจั่งใดมื้อนั้น
มีเลขดวง เลขดวงหนูนั่นเป็น พ.ศ. เกิดพอดีจ้ะ 43 ตรงกันอีกจ้ะ
อืม
อืมตรงกันเลยตรงกันกับทะเบียนรถเลยนะครับ
แม่นจ้ะ 43 กับ 14จ้ะ
เพิ่นว่าดวงดีเป็นตาถูกเลขบ่
ดวงดีอยู่จ้ะ แต่ว่าก็สิดีคักก็เดือนหน้าจ้ะ เพิ่น
อืม
อืม
ให้มาเพื่อเดือนหน้าพร้อมเลขดวง
อุ๊ย ก็วันที่1 พอดีตัวเลขสิออก
อืม
จ้ะ
เดือนหน้าเนาะ
แม่
แม่น
พอดีเลยตัวนี้ คือดวงกำลังมาว่าซะเถาะ
จ้ะ
แสดงว่าเลขจับคู่สิถูกเลยนี่เนาะ
แม่น กับมีแต่เลขหมู่จ้ะ เพิ่นส่งมาให้เลขวิ่งกับเลขเพิ่นมัก เพิ่นบ่จับคู่ให้จ้ะ งวดนี้เพิ่นให้แต่เลขเพิ่นมักคือ27จ้ะ
อืม
เพิ่นให้ตั้งแต่ต่องวดจ้ะ
27 จับคู่มันหลุดเพิ่นเลยบ่ให้
แม่น มันหลุดเพิ่นก็เลยบ่ให้จ้ะ เอาแต่เลขวิ่งอย่างเดียวจ้ะ
เอาง่ายๆก็คือ27แล้วก็วิ่งเจ็ดวิ่งหกบ่ของผู้นี้เห็นบ่
27 แม่นวิ่ง 6วิ่ง7จ้ะ
วิ่งหกวิ่งเจ็ดนะคะ
อืม
สายดูสายวิ่งบนล่างบ่ค่ะเจ๊น้อง
จ้ะ บนล่างจ้ะ
บนล่างนะคะ บางคนเพิ่นสิถามเขามาเลยถามไปเพื่อเลยค่ะ บนกับล่างวิ่งหกกับเจ็ดมาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะงวดที่แล้วก็เขาวิ่งสองแล้วเนาะ
จ้ะ เขาวิ่ง2 จ้ะ
วิ่งศูนย์กับสองเขาเลขสองเพราะมันออก82
จ้ะ
อืม
คือเลขวิ่งมาได้ทั้งคู่เลขดวงมีตัวใดแน่ค่ะเลขดวง
43 14 กับ 78จ้ะ เลขดวง
อืม
อะไรก่อน
43 14 กับ 78จ้ะ เลขดวง
อืม
ค่ะ
อันนี้เป็นเลขดวงของเจ๊น้องใช่ไหมครับ
แม่น เลขดวง ไปเบิ่งดวงกับหมอดูตาทิพย์จ้ะ
ผู้ใดมากันดวงต้องหมอดูตาทิพย์สิต้องเร่งไปอยู่ที่เลขดวงเลยพี่น้อง
อืม
แม่น
เพราะว่า
ถือดูเด้
หลายคนหลายคนแม่นมันเข้าไปเลขดวงผู้ใดดวงดีต้องรู้
เออถือดู คันดวงดีเราสิบอกให้ซื้อรถแล้วหมอดู
จ้ะ
อืม
เนาะ คือดวงเกน้องมาเดือนหน้าก็ซึ่งตรงกับวันที่1กรกฎาคม2566ค่ะ
1 กันยายน
ฮะ
1 กันยายนจ้ะ
1 กันยา
โอ้ยขออภัย1กันยา
จ้ะ
1 กันยา
มันบอกเขาผิดจนวิ่นหัว
43เลขดวงนี่ตรงกับทะเบียนรถจ้ะ
ทะเบียนรถก็คือ433
8433จ้ะ
เลขมันตรงกับเลขดวงพอดี
ตรงกับเลขดวง
มันตรงกับเลขดวงพอดีจ้ะ
เป็นไปได้เลยพี่น้องมันสั้นจอดเลย
เลขบ่งามแต่ว่าก็เป็นไปได้เพราะว่าเลขสัญจรมันออก
จ้ะ แม่น
มันสั้นจอดเลยพี่น้องมันสั้นจอดสำคัญมันอยู่หม้องสั้นจอดเลย
เลขบ่งาม แม่นอยู่
ส่วนหลายจะเป็นเป่าหามหน้าหามหลังไปซั่น433
เอาขอเบิ่งตัวเลขแหน่ว่าสรุปโค้งสุดท้ายเลยว่ามีทั้งหมดทั้งมวลที่ปล่อยมาเนาะรวมเบิดเลย
ครับอันนี้คือสรุปนะครับ ทั้งเลขวิ่งทั้งเลขดวง
คือบ่ใส่อัน 3 ตัวลงนำแหน่น้อง722เลขที่หมู่ส่งมาแต่คลิปแรกนะ
หันมาผีล่ะหันมาผี
รวมใส่กันเบิดโลดเนาะ
แม่น
มักตัวใดก็อันนั้นเอาแต่ส่วนมากคนจะสนใจเลขวิ่ง หลายนะคะ อันนี้722เพิ่นส่งมาแต่ที่แรกบ่หมู่มันบ่
จ้ะเพิ่นส่งมาให้
เอารวบ
พี่ไม่ต้อง
บ่ส่งมาให้
ยอด
เออเลยครับพี่น้อง
หลายจ้ะงวดนี้เพราะว่ามันบ่ค่อยเข้าจับคู่เพิ่นก็เลยให้มาตัวเดียวจ้ะ
นี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน43 48 33ส่วนจับคู่จะเป็น43 14 78 27 22 12ส่วน722
หมู่ให้มาแต่รอบแรก
มุ่งให้มาจะรอบแรก
จ้ะ
เน้นก็คือเลขวิ่งใช่ไหมครับ 6 กับ
จ้ะเน้น6กับ7จ้ะ
7 อ๋อครับผม เอา FC แคปหน้าจอไว้นะครับผมแนวทางของเจ๊น้องนะครับ
ค่ะเอาตรงๆไว้นิ่งๆบัดนี้ให้ FC เพิ่นจดพอดีแล้วซ้ำนี่อ่ะ8 8433เป็นความฝันมื้อนี้รวบยอดเลยเพราะว่าโค้งสุดท้าย
จ้ะ
เพราะว่าแต่ละอันนี่จะอยู่คนละคลิปเนาะ
แม่นจ้ะ
FC เพิ่นก็สิบ่เห็นทั้งหมดแต่ในคลิปนี้ เห็นทั้งหมดตั้งแต่คลิปแรกฮอดคลิปสุดท้ายนะคะถอยหลังอีกนิดนึง เห็นเนาะพี่น้องเห็นเนาะ
จ้ะ
เลขดวงมี43 14 78 27โอ้27เลขหมู่เนาะ
จ้ะเลขหมู่ส่งมาให้มีแค่67กับ722เด้อจ้ะงวดนี้บ่ส่งบ่จับคู่มาให้หลายโจจ้ะ
ค่ะ วิ่ง 6กับ 7
มันบ่ค่อยเข้า
จับคู่
ค่ะเลขลับก.ท.ม.ของเจ้น้องนะคะก็มีวิ่ง6 7นะคะฝันเห็นไหผีนะคะ8433นะคะ เลขดวงของเจ้น้องนะคะ43147827 722 72 22 12นะคะ ค่ะช่องจันจิรานะคะก็เป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะขอขอบคุณนะคะที่เขามารับ ชมคลิปจนจบนะคะ จันจิราก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ